กินบ่เนี่ยบ่กินกล้วยกินได้
กินรวดไม่กินหรอก
ได้ทิ้งขยะนะ
แม่ครูงูจังเลยยอม
เราเดินทางท่องเที่ยวครับ
ครูเกิดครับ
ปีนี้เราเป็นปีท่องเที่ยว <laughs> ถึงโควิดเราก็มาครับ
โอเค
<laughs> เราไม่เจออยู่แล้วโควิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวตกกัน
มากัน อายุ ฟังนี่
ถนนทางเข้าหนองบัวแดงครับ นั่นเป็นโรงเรียน
โรงเรียนราชนี่นะ
โรงเรียนราชดำเนินตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ มีทางออกไปอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ทางออก นั่งพักกินลูกชิ้นอยู่แรงสะใจ
มีปังไงวะนะ
ครับ อืม
พี่ปังไงสิ
เออ คุมรถพ่วงมาคุม
คง
รถพ่วงมาอย่างไวเลยเว้ย
โอ้โห
คุณเก่ง
เออ ทิ่มมือ
โอ้คันนี้ก็ไว คันนี้ก็ไว
คุณเก่งงอกพวง
คันไม่ไหวหรอก
คันนี้ก็จะแซงนะ
โอ้โหถ่ายคลิปกันก็ได้
<laughs>
แม่กึ่งเก่งงอกพวง
ดูต้นไม้สีทอง
ต้นไม้สีทองหรือว่าใบเหี่ยวกันแน่วะ
ดูว่าที่หามไหวแซงเส้นทึบไหนยังแซงอยู่เนี่ย
<laughs> ยังแซงนะไม่รู้กฎจราจร ถนนยังโล่งๆอยู่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบเอ็ดวะ
ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า
ยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับวันนี้วันอาทิตย์ยี่สิบสองพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เรามาเที่ยวอยู่ที่ อำเภอหนองบัวแดงครับ เฮ้ยรถอะไรมาวะ นู่น
ฮะแปลกๆวะ
รถแปลกๆมาไหม
ฮะ
อะ
กูว่าแย่จังเลยนะ
ไปอันนี้กับข้าว
เอา เยอะปลาดุกแบบจะมา
บอกบอกมีปลาดุกอยู่
ปลาดุกกรอบแบบจะ
ปลาร้า ปลาร้าดิบปะ
เจ้าโอ้โหชนเจ้านี่ขนาดกูขึ้นเลยเจ้าเข้ามา
โอ้ อันนี้หาใบปะ
ชุดข้าวใบ
สมบูรณ์คือ อืม อื้อฮือ
กินได้ไหม
แม่นบ่เห็นเว้ยตอนนั้น <chuckles>
อ่ะลองดูไม่เป็นไร เดาไม่ถูก คุณชายสวยงามเลย ของตัวเองก็สวยแล้ว
อืม ปืนมะม่วงมะม่วงยี่สิบบาทม่วงเปรี้ยวเหรอ ม่วงไงบ่เอาวะ ซื้อไปกินไว้สม
เอาปะ
มะม่วง
ม่วงแก้วบ้านเขาค่ะ
บุ้ง
เปรี้ยวๆนั่นติ ม่วงอันใหญ่ม่วงนั่นติ
จ้าม่วงเดือนเจ็ดนั่นล่ะ
ม่วงเดือนเจ็ด เอาไปได้เถอะ
ปุ่นเขียวๆพุ่นน่ะ
พี่เจ
ห้ามห้ามหืม ห้ามหืม
โลละเท่าไหร่ก็
โลละยี่สิบห้าหาโลร้อย
โลละยี่สิบ
เอาแบบบ่หืมนะครับน่ะ
จ้าเอาเท่าไหร่
เอาโลนึงค่ะ
เอาโลนึง
เอาแบบบ่หืมบ่สุกบ่สุกบ่เอา
จ้า
เอาเขียวๆอ่อนๆก็ได้
บ่เอาบ่บ่ต้องสุก
เออเอาเขียวๆว่าสุกขนาดก็บอกน้อง
บ้านเราเนี่ยบ้านเรา โลนึงพอบ่ค่ะ
อืมพอ
ยี่สิบห้าบาท
กินไหวอยู่ <chuckles> ไป
จับลูกหน่อย
มาลูกมา
มือเต็มเลย
มาลูกมา ร้อนนะลูกนะ เดี๋ยวนะ ร้อน ร้อนหน่อยนะ
โอ้แดดแดดแดด เธอจับเด็กของข้างในเธอเดินข้างนอกไปเดิน นู่นดีปะ เออ เออไม่บังแดดบังรถมัน มีกระเป๋าลงมา เขาสามารถล้าง
ไปไป ไปไปเลย
ไว้เดียวนะนะ
เอ๊ะไว้ก็จะไว้
มาขายบ่เป็น
หืม
เอ้า
มันกระพริบเอง
โดนปุ่ม มันโดนปุ่มมัน
มันกระพริบเอง
กดปิดกัน
เดี๋ยวกินลูกชิ้นสักสองไม้เอาเนื้อไหมคุณ
อาเทียได้ใส่ อาเทียใส่เป็นส่วนลดอันนี้เนื้อค่ะหมูปลาค็อกเทลลมควันหนังกรอบ
ภูมิเอาฮอทดอกภูมิเอาไหนลูก
แยกไปได้นะคะ
อ๋อดอกลูก
ฮอทดอกนะ
อืม
ดีนะ
เอาไหม ไม่ <laughs> เอาอะไรล่ะไม่เอาฮอทดอกเอาอะไรวะ
เนี่ยไหมเนี่ย
เอาไหม
ว้า
ทำไมไม่เอาวะ
<laughs> เอา
ดูเฉยๆอะไรกัน
อันนี้ขนมหวาน เราจะกินอะไรดี
เอาไหน ภูมิมักสาคู โต๊ะข้าวเหนียวดำป่ะ อ๋อสาคูก็ได้มันเป็นข้าวเหนียวดำ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำ
ภูมิเอาไหนลูก
เอากินนี่ไงนะนะไม่ต้องใส่ถ้วยนะ
นี่เด่น
เออนมชั้นสกันก็เพราะ
เอาสีอะไร สีเขียว
สีเขียวพอจบ
เขียว อันนี้เอามา
บอกมันยำอะไร
เดี๋ยวเนี่ยเป็นอันนั้นเป็นวุ้น ชื่อนะบ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
โชคดีโชคดีครับ <laughs>
ผ่านหนูนี่ซื้อเดี๋ยวที่ผ่านตลาดนะ
อืม มันอยากราดค่าซื้อๆไปเส้นนอกไป
ออกมาเซ็นนอกอีกแล้วนะ คือพวกเขาไปเซ็นนอกก่อน
ไปไป ถอยคืนครับถอยคืนมันร้อนเส้นนี้ มันร้อนมันร้อน
ดูไหมล่ะ
เอาปูเด้อจ้าปูนาเด้
ไปดูก็ได้เพื่อมีทะเบียนรถค่ะ
อ
ปลาสดสดไข่มดแดง ไข่มดแดงเยอะเลย
โตมาสูงสูง
ปลาทูโอ้โห ปลาทูกิน <laughs> ไข่มดแดงเยอะเลย
ปลาภูมิดู
อันนี้ป้า
อ่า
ไปเรื่อยเนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียว
บอกค่ะ นอน ร้อนไหมคะค่ะ
เดินไปเรื่อยๆสิ
ร้อนมากเลยค่ะโอ้ป้าภูมิดู
ปลาช่อน
โอ้ ภูมิดูป้า แล้วก็ได้ใจแล้วกับ
อ๋อ
ป้า
ไปเดินไปพวกเราเดินไป
ใช้ก็บางนั้นอยู่ภูเวียง
อืม
บางอันอยู่ภูเวียงสิ
โอเค
เอ้าแล้วก็ก็มันใส่ยังได้ล่ะ
บ่ได้เลย
<laughs>
ไม่มีประโยชน์เลย
วิ่งก็พอได้
ปิด ปิดดังเลยนะ
โอ้โหภูมิภูมิใจมากภูมิดีใจมากเลยภูมิตื่นเต้นมากภูมิว่า ภูมิมาภูมิตื่นเต้น
ไปออกไปด้านนู้น
เอาใส่ก่อน เดี๋ยวแม่น้องกิน โอ้
ไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่เหนียวค่ะร้อยห้าสิบบาทก็มีจ้ะ
อืม อันนี้ เดี๋ยวได้ผิด ไปไปเดินไป อืมคลาสสิกแล้ว กล้วยอู้กล้วยงามงาม
งามมากเลย
งามมากกล้วยงามมาก ส้ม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 
ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะ
สดชื่นครับ
เนี่ยเราไม่ได้ปิกาจูอยู่ไหม
อืม
ปิกาจูมันควันใส่กระพริบกระพริบ
เดี๋ยว ขอทางหน่อยครับ
เอ้ยนั่นเป็นอะไร
ปลาปลาใหญ่ <laughs>
โอ้กูเสียวเขาไป
อืม
ดีจัง
ถึงแล้ว
อืมใครดีได้แล้ว
เอาพวงมาลัยไหม
เธอเธอกระเป๋าเธอ
กระเป๋ามันมี ไม่มี
เอาดูแล้ว
ไม่มี
เอาลูกว่าขอไปดูนิดนึงค่ะนะ
ดูอะไรอ่ะ
มาขอเข้ามาดูนิดนึง เคสเล็ก เท่าไหร่เคสเล็กอ่ะ ดูชิ เออคันเท่านี้ก็โอเคอยู่ เท่าไหร่เนี่ย ไหนคะ
ใส่ถ่านวิ่งได้
อ๋อใส่ถ่านวิ่งได้มีไฟน้ำสิ
โอ้ใส่ทานรุ่นใส่ทาน
ลองเปิดดูได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหสวยงามมาก
ไหนเราเปิดตรงไหนนะ
ให้เบิ่งได้ให้เบิ่ง
อ๋อสวิตช์ตรงนี้
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลย
ถูกถูกต้องเลยเว้ย
เอาไหมภูมิ ลดได้เท่าไหร่พี่
ลดไม่ได้แล้วค่ะ
น่าจะลดได้นะ
ลดให้จักหน่อยนะ
ใส่ถ่านให้แล้วค่ะ
เอาไหม
รถรถเคนมีมีหวอด้วย
นี่ เอาไหม
มีหวอด้วยเอาไหม
วันนี้จะใส่ถ่านวิ่งได้หมดค่ะ
อืม ว่านี่ตะกร้าโอ้มันเป็นอ๋อมันเป็นเค้นนะนี่มันเป็นตะกร้าพี่
รถเคนรถเคน
เออนี่มันรถเข็นอันนี้รถกระเช้า เอาไหนเคนหรือกระเช้า
เอออันนี้อ่า
อันนี้สิ
เอาคันใหม่ใส่กล่อง
ทำไม
ไป เข้าไปดูสิ
รถอีกสักหน่อยไม่ได้แล้วพี่
เดี๋ยวเข้าไปดูลึกๆสิมีอะไรบ้าง
เธอลูกเปลี่ยนใจไหมติ๊ก
อืมลุกไปไป
อะไรเนี่ยโอ้แมวเกาะ
ใส่ทานเดินไหมไปทดสอบสิ
ไม่เห็น
มีของด้วยมีของเล่นเยอะแยะครับ มีของเล่นเยอะแยะ
โอเคนะ โอเคนะคุณ
อืม
ใหญ่ โอ้ ใหญ่มากเลย อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ
เท่าไหร่
สองร้อยเก้าเก้าอันนี้
เออบักเงี้ยกันยัง <laughs> นี่ถือวิธี
เออมันใหญ่ก็โอเคนะ นี่ผมเบิ่งรองเท้า ผมอยากได้รองเท้า สนใจได้ของเด็ก
อืม
แล้วรองเท้าเด็กเยอะมากเลย
โอ้โห อือ
กุ้ง เอาแบบนี้ไหม ดู
ใส่ลองดูที่ปุ่ม
กุ้งเอาไหมแบบนี้ มันไม่ใช่เห็นหรอก
เอาตุ๊กตาไหม <laughs>
ฮะ
อืมสวยงามแต่ว่าเนาะ
อืม
เก้าสิบเก้าบาทครับ เด้อเก้าสิบเก้าบาท
เอาสีแดงดู
อืมสีแดง
ชอบสีแดง สามร้อยยี่สิบแปด
ราคาติ
เออใส่เก้าเก้าอยู่ใส่จะมา
เจ้าก็เห็นแต่อยู่นี่โอ้ร้อยเก้าเก้า
โอ้ open sale sale สิ สีเหลืองก็สวยนะ
มันอย่างดีนะ
แม่น